ปลาดุกตัวนี้ใกล้จะสุกแล้ว
ทั้งตำใส่มะกอกทั้งตำใส่มะเขือ
สำหรับเฮาอลังการอีหลีมีฮอดผักเม็ก
พี่น้องเมื่อนี้ซาดีบจะเป็นคนดังเด้อเมื่อวานพี่ทำเป็นคนดัง
อ้าวสาว DREAM พี่ทำเลี้ยงให้เพิ่นอย่างดีแล้วเพิ่นลื้อขึ้นหมดแล้วเพิ่นมีทางของเพิ่นเด้
ข่อยมีความชำนาญของข่อย เป็นคนดังเลยพี่น้องนี่เนาะ
อืม
ถามลม
จะปลายแหละปุ่ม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 ใหญ่ๆจุดทีเดียว
โอ้มาบอกมาบอกคนดังอีกแล้ว
เอ้าเมื่อวานพี่ก็ดังเมื่อวาน วัน เอฟ ซี เบิ่งแถบบ่ทันเอ้ามันติดละติมันตัว เอฟ ซี อ้าปากซอวอเลยแหล้ว เอฟ ซี ฟังไผอ้าวะ
โตจะลืม
เอฟ ซี ก็สิบอกว่า มันบ่มีไผอ้าเด้ล่ะ <laughs> เจ้าก็เว้าไป
ว่าจะมั่นใจในฝีมือข่อยโลดดังไฟ ดังไฟบ่ติดนี่ก็สิบ่ได้กินปิ้งปลาเนาะพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยสะดีมแล้วดังมาแต่หึงแล้ว <laughs> มาแต่ว่าวพะนะ เอาไม้เด้อพี่น้อง
ในขณะที่เพิ่นมาคุมจุดข้างเทิงอยู่
อ้าว
ข้างล่างติดขึ้นมาแล้ว
โอ้ยพี่บ่าเนาะพี่น้อง คุณหลอกดาว คุณหลอกดาวพี่น้องอ้าว ที่จริงมันอยากติดแต่ตอนนั้นแล้ว
เนื่องจากว่าเฮาสิปิ้งปลา ติดหลุมเฮาหั่นละเฮาสิหาฟืนที่มันได้ทานกันทุกคน
เมื่อวานนี้พื้นบ่อยากมีทานปานใด
อืม
จะไปหาใหม่ใหม่เที่ยงจะเอามาเลย
เนี่ย
เอฟ ซี ว่าปลูกเที่ยงใหม่เด้อเดี๋ยวบัดตกแหลงก่อนพี่น้องปวกปวกมันขึ้นเนาะ
เดี๋ยวเฮา เดี๋ยวนี้
นี่
โดยสถาปนิก DREAM สิออกแบบ ทรงโมเดิร์น
บ่ข่อยสิบอกว่า ง่ายให้มันวิดพ้นปวกจ้ะ
เดี๋ยวพ่นปลวกนี้เฮาก็สิจัดการอยู่ตอนมัน น้อยบ่เป็นบ่บ่ได้จัดการ มันใหญ่มากมันก็เลยยากเลย มันแข็งแล้วนะ เฮาก็สิม้างออกให้ฝนตกใส่ตามธรรมชาติมันได้แหละมันค่อยสิขุดถิ่มได้ทุกคน
เจ้าว่ามีเห็ดปวกเขาจักพี่ทำเออ
แต่ก่อนน่ะ โดยรอบนี่โอ้ยบ่อึดเห็ดปวก ทีนี้พ่อใหญ่ก่อนเพิ่น ไอ้จัดการมันไปรอบนึงใส่ยา เรียบร้อยเลย ไอ้พันธุ์ที่มีเห็ดปวกน่าจะบ่เหลือแล้ว เหลือแต่ไอ้โตกินเถียงนี่แหละ
หา หาไม้ก่อน
นี่มันไปหาใหม่แล้วนั่นดึงอันใดๆเอามาลด
อู้มันจะกินขนาดคักแน่ขนาดนี้หรือเปล่าพี่ทาม
เออนั่นแหละเอามาเลย
ฮะ
ลากมาเลย
มันกินหมดท้อนหลักท้อนขวดดิเนาะ
เออนั่นแหละอันนั้นพอเหลือเห็ดทานได้เอามาลด
อู้มันกินนะ เอ้ากินกินมะเทือนเป็นลังผลแล้วมันกิน
อืม
ผูของอีแมนนะ
อันนั้น
ก็ตำเพียน
อู้เพิ่น
ฮะ
อู้
<laughs>
ไว้นั่นบ่บ่ต้องเผาไว้ใส่
เนี่ย
ประโยชน์หนังได้จักอย่างมันตรงดีอ่าวางไว้วางไว้
<laughs>
นี่
วันนี้สาว DREAM เป็นคนดัง
อันนี้มันพอสิเป็นฟืนได้ใส่เข้าไปเลยมื้อนี้เฮาปิ้งหลายทุกคนมันนี่มันได้สิบโต สิปิ้งไว้ฝากแม่ยายเหรียญอยู่บ้านนำเลย
เราอยากทำบ่ได้แนวกินแล้วเอามากล้วยให้
<laughs> นี่ แม่ยายเหรียญ เพิ่นว่าซุมนี่มันสิได้แนวกินอยู่บ่เนี่ยเพิ่นให้เสบียงมาบักอย่างหลายเลย
พี่ทำกำลังคั่วปลาอยู่จ้ะทุกคน คั่วปลาให้อยู่ พี่ทำมีทั้งปลาดุกและปลาคอ เขาคือเคยขวัญใส่เจ้าของเนี่ยพี่ท
นี่แหละบอกแล้วว่าอย่าเหี่ยวใส่คันแท้
ำบ่ดีเด้บ่เหี่ยวใส่คันแท้เด้เหี่ยว เหี่ยวขางมัน
<laughs> ผู้เฒ่าเพิ่นบอก ไปไปทับไปทางใดกับล่มเอ้ควนไปทางนั้นนะ
เด้ๆมันไปทางนั้นแหละ
เออ
ไปพี่น้อง ทั้งปลาดุกและปลาขอสิอันปิ้งไปฝากอีเมลเลยเด้
อืม
พอมันหลายไป
ผลงานปลาลงหลุมเฮาทุกคน
แล้วก็สิเห็นในคลิปแล้ว
นี่ขนาดบ่ทันได้
บ่ทันได้ล่ม
ล่มคักปานใดนะ
โอ้ยเสื้อนอนกิน เอฟ ซี บอกคั่น พะนะ บอกขี้หมูได้มือเพิ่นได้นะมือเพิ่นบ่ได้กันหนาจ้อยมาบอก เอฟ ซี ว่าบ่ได้
<laughs>
<laughs> เอฟ ซี ก็ฮู้แล้วว่าซาวดีมถ้าบ่ได้ก็คือบ่ได้พี่น้องบ่ได้ตัวบ่ได้เตือไผเด้อ
เออ ช่อง F ช่องสาว DREAM เอฟ ซี ก็สิฮู้แล้วแหละ ว่าไอ้ถ้าเห็นน่ะแสดงว่าได้อีหลี
จะ
บ่เคยไปซื้อปลามาเมกอีหยังจังซี่บ่เคยเด้อทุกคน
เออ ถ้าบ่ได้คือไปหาหน่อไม้ได้ซ้ำใดก็ว่าซ้ำนั้นเด้อพี่น้อง
เพราะว่ามื้อใดบ่ได้เฮาก็ถ่ายให้เบิ่งแล้วว่ามันบ่ได้
คือมื้อแรกมันบ่ได้เด้ซะ
เออบ่ได้ก็คือบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งคือเก่าพี่น้องถ่ายให้เบิ่งชีวิตอีหลีว่ามันมีได้มีบ่ได้ทุกคน
มันก็เป็นแบบซี้เนาะพี่น้อง
อืม
หาอยู่หากินก็คือกันเฮ็ดหยังก็คือกัน
ไม่
ก็มีได้บ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
มันมีอีแหลวมา แซวไล่นก
อืม
ไอ้นกที่ด่าเก่งๆตอนนั้นนะ สงสัยถึงนกอันนี้มาไล่ไปหมดแล้ว
นะ
นกหยังก็ที่ นกไอ้แวดแวดแต่แวดอิหยังนั่นนะ กำลังจัดใส่อย่างบรรจง มันสิได้ปิ้งละห้าโตพอดีทุกคน
ต้องเบิ่งก่อนว่า อาสิเฮ็ดสามปิ้งบ่ <coughs> เพราะว่า อืม
นี่ มา เฟิบมา
ได้สองหีบพอดีจ้ะพี่น้อง นี่ ไง บุนี่พี่ดาว ล้างมือก่อนนะ นี่มันนี่ทานข้าวแบบ
<laughs> อันนี้ทานอลังการ
อลังการเลยฮะ เพราะว่าเฮาหูแล้วว่า
เอาไปหาคางเทียงไม่ยายเหรียญมาแล้ว
<laughs>
ทานหลายแน่นอน
เรารู้แล้วว่าทาน ทานปวกกิน <laughs> หูแล้วว่าทานปวกกิน
ทั้งขางทั้งคือ ทั้งแปะทั้งอีหยังเรียบร้อยหมดทุกคน
โอ้เหือนเป็นลังมันยังเอา กินจนเบิดเลยครับเหือนนั่น เผาปิ้งปลาพี่น้อง จูไฟใส่จูไฟใส่ขางหนึ่ง ขางหนึ่งเขาก็เสียนี่
ครั้งหนึ่งเราก็สิ ให้ไฟมันลุกอยู่เพื่อสิให้ผลิตถ่าน ผลิตถ่านไปเสริม
นี่เดี๋ยว
ตอนนี้เริ่ม บ่เข้าแถวตรงตามระเบียบพรรคแล้วทุกคน
ระหว่างที่ปิ้งปลาอยู่เนาะไหมหรือยังวะ
พูนปิ้งปลาเฮาทุกคน
ย่านห้างมันใหม่ยำไปคือสีใหม่ๆทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึงเด้อจ้า
นี่ เริ่มมีความเหลือง อันนี้ปิ้งปลาค่อตัวนี้ ก็ปลาดุกไงปลาดุกตัวนี้ใกล้จะสุกแล้ว
ตำ <laughs> มันก็คือตำมะถั่วได้เลยทุกคนใส่พริกอีแม่
ไม่มันใส่บักพริกขนาดนี้ทุกคน
ใส่เกลือนิดหน่อย อันนี้ห้อยปวกเลยทุกคน อยู่อันนี้โดน
เอากะโดนๆกะจังว่าล่ะเฮ็ดนาสมัยใหม่เนาะ
ใส่เป็นงัวห่อหนึ่งทุกคน
มันก็บ่ค่อย ก็บ่ค่อยได้มานานะปวกมันก็ซัดไปซะเฮ็ดนาสมัยใหม่ก็จั่งซี้แหละ หลายๆคนก็บ่มีเถียงนาแล้ว
ตำหกเจ็ดผักก็กินสองคน ก็อิ่มแล้วอืม
ตำด้วยความสั่นสะเทือน
อ่ะ
ไปทั้งทุ่งนา
แล้วเราก็ตำบอลนี่
มีคนสั่นสะเทือนไปทางถุงนา ตำบล
หลังจากตำหน่อยๆนึงก็แล่นไปเบิ่งทางพุ่น
อ้า ป้าข่อยรุด พี่ดาว ปลาค่อยไปใส่ครึ่งหนึ่ง
<laughs>
นี่พี่น้องมันสุกพอดีเลย
มันหักเคิงพอดีสุกอยู่ทุกคน
บางสิเอาทางนี้เข้าก่อน
ความจริงมันสิเอ้เท่าที่ไปแอบแนมเบิ่งมันก็กินได้หมดแล้วแหละแต่สาว DREAM เพิ่นอยากได้ คักกว่านี้อีกจักหน่อย
มันชี้แหมๆกว่านี้นั่น
เพิ่นบอกว่าเอาแห้งๆมันค่อยกินกับตำบัก ถั่วแซ่บ
อืม
ทุกคน หมากเล่น หมากเล่นทาง
มะเขือ
หลายพื้นที่มีหมู่พี่หลายคนเอิ้นหมากเล่น แต่ว่าถ้าพื้นที่ที่พี่อยู่นี่อีหลีเขาเอิ้นมะเขือ
ใส่บ่หมากกอกค่ะ
มะเขือเขือใส่เลย มะกอกเนี่ยแหละคน
ใช่มา
เออเฮอไม่ได้พี่นะ
นี่ใส่มะกอกเฮิมอย่างดี นี่ทุกคนที่เขาเก็บสองหน่วยเมื่อวานตอนเขาใส่เห็ดหลุมนั่นแหละ เราก็ได้เอามาใส่ต่อ ในมือมายามหลุมนั่นแหละ นี่
จะบักนาวนิดหน่อย
น้ำอีกนิดหน่อยน้ำหลายหลาย
ว่าสันมันสีสมเกินไป
เบา
สามสมตีกันอยู่หม้อนะคะ น้ำปลานิดหน่อย
ปลานิดหน่อย ปลาแดก อีกนิดหน่อย
มา หยวกแล้วพี่น้อง
หลังจากนั้น ก็สิยวกทุกอย่างใส่กัน
ป้าเทิงหมักกอก
เนาะ
หมักเล่นหมักนาว
เล่น หมากเล่น หมากเขือเขือ
ทั้งตำใส่หมักกอกทั้งตำใส่หมักเล่น
ตากล่องน้ำลายไหล
ครับ
นี่ทุกคน
สุกแล้วพี่น้องเนี่ยโอ้ก็
นี่ นี่ สุกแล้วโอ้อย่างงามทุกคน นี่ เอาเลยนี่ ขนาดสุกกว่านี้เขายังกินเนาะ
อืม สุกกว่านี้ก็กินมาแล้วพัน
อืมสุกกว่า
นี่ นี่ ตำ
นี่ คน
พี่น้องพี่ทำไปเก็บอันนั้นมา ลิ้นปงลิ้นปีเพิ่น
ผักกระถินกับผักลิ้นปีทุกคน
นี่ มากระถินกับบักลิ้นปีก็มีบ่ผักลิ้นปีบ่พี่น้อง
อืม
นี่พี่ทำมากระจงไว้ให้แม่ได้ปิ้งที่มีปลาดุกกับปลาคอ
อืม
ปิ้งนั่น นี่ทุกคน มาเด้อมาเด้อจ้า
และ
อยู่ไหอยู่นะ
อีกอย่างหนึ่งทุกคน
ยัง
อย่าเพิ่งลืม
ลืมยังผักขมิก
เขามีผักเมกอยู่ทั้งหัวนี่
พูดไปสิเอาผักขมิกเด้อ อุ้ยระวังระวัง พี่ทำได้ผักสะเม็กมาอีกแล้วทุกคนอ่า
เพิ่มอีกหนึ่งผัก พูดนะ สำหรับเฮาอลังการอีหลีมีหอดผักเมก
มีหอยผักสะเม็กเด้อพี่น้องเด้อพี่ทำเพิ่นเอามานะนี่ มาได้ใจกินข้าวนำกันเด้อปิ้งปลาดุก ปลาคอ อีแบงมาให้อีแม่ปิ้งหนึ่งก่อน ที่มันมีปลาดุกปลาคออู้มีหอยผักสะเม็กผักกระถินแล้วก็ตำบักฮุ่งเออตำบักถั่ว ปาดพี่น้องมาเบิ่งแหน่เมนูฮะน่ะ พี่ท้อง เบิ่งสิจำปลาให้เจ้าทินเจ้าทานก่อนมื้ออื่นมันกว่าเก่าเด้อจ้ะ ให้ยินว่าคอใหญ่เลยนี่
<laughs> ให้กินตัวใหญ่กว่าหมู่เลย
อืม ให้กินตัวใหญ่กว่าหมูเลยทุกคน
นี่ทุกคน
โอ้ มีทั้งปลาดุกและปลาขอนี่
ปลาดุกปลาคอ
เบิ่ง นี่ ทั้งปลาดุกและปลาคอคนเด้อ นี่ โอ้ เต็มอ้ายาสะดีมสิเสียมปลา นี่เวลาเสียมปลาดุกเด้อ
โอ้
โอ้เอาตัว
เหลืองงาม
นี่
อ๋อตัวนี้งามกว่าหมองหันอีก
นี่
อืม
เนื้อแบบนี้เลยทุกคน
อืม
นี่หุย
คุยลงไป
ตำหมักถั่วใส่หมักกอก
ตำถั่ว อืมอืม
อืม
ทีเด็ดเลยทุกคนเลย
อืม
นี่ ผักเม็กอ่อนๆตามเข้าไปอีกโอ้ น้องเลย
เรียกปลาคอ นี่ปลาคอด้วยจ้ะ
อืม
อืม พี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าว
กินน้ำกันเลยทุกคน
อ่ะ เออ
หลังจากเมื่อคืนล่มกับบ่มี
อืม
มาสวยๆฝนตกอีก
ได้เซยแหละนะทุกคน
เฮากลับมารุ่นหนักว่า เฮาสิมีหยังกินบ่
เด้ออีเมลแล้วหลุดนะแล้วเอามากล้วยมาให้
เออ จัดกล้วยมาให้เต็มที่เลย
อันนี้เฮาก็สิเอามาเอามาฝากอีแม่ปิ้งนี่ทุกคน
อืม
มีทั้งปลาดุกและปลาคอ ปลาดุกใหญ่ๆเอา
ปลาดุกตัวใหญ่กว่าหมู
วางไปได้
ใส่ปลาคอก่อนเลยแหละ
<laughs> ข่อยอยากว่าข่อยคิดว่าอั่นปลาเค็งดีนแท้ๆมันปลาดุกพี่ทำปลาดุกหมูซ้ำเดียวเลยกับอันนั้นน่ะ
อืม
หมูซ้ำเดียวกับอันที่เฮาได้มื้อก่อนน่ะสี่ตัวเนาะ
อืม
อันตัวที่ได้ตัวนั้นก็ซ้ำเดียวกันเลย
รุ่นเดียวกันทุกคนทีนี้สิว่าไปน้ำมันมาน้ำมาซ่านำแล้วก็มาบ่หลายคือทุกปีนำ
ปกติมาน้ำได้กว่านี้บ่
ปลามันเลยมันบ่ทันใหญ่ปานใดบ่ใหญ่มันก็พอกินอยู่ดอกทุกคนแต่ว่าถ้ามันบืนมาเข้าหนองเราทั้งหมดแล้วก็จักเราค่อยมาหากินทีหลังมันสิโตใหญ่อยู่
พยายามจะว่าอันก็ซ้ำนี้เนาะพี่น้องปลาปลาหน้าเฮานะ
อืม
ก็มีแต่ตัวซ้ำนี้ถ้าถ้าที่ว่าถ้าที่ว่าปลาเลี้ยงเนาะคนละสายเลยพี่น้อง
เดี๋ยวปีนี้ก็สิมาเฮ็ดหยังกับเถียงอยู่ดอกเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนนี้ถ้าเจอห่มลมแห้งๆแต่ว่าโชคดีก็คือมันอยู่ท่ามกลางต้นไม้ลมสิมาทางนี้ก็ต้นไม้ทางพู้นก็ต้นไม้มันก็เลยอยู่ได้แต่ว่าถ้าบ่มีต้นไม้ลองเบิ่งพี่ว่าไปได้โดนๆแล้ว
ต้อง ปวกเนาะ
อืมปวกก็คือตั้งแต่สมัยลุงตู่เพิ่นอยู่นะมันก็บ่มีปัญหาเพราะว่าเพิ่นอยู่ตลอด
งานพามา
อืม
เจ้ากินดูผักลิ้นปีเจ้าจะว่ากินได้
ได้
ล่ะมันเป็นรสชาติแบบใดข้อยบ่เคยกินข้อยบ่กินดอกเด้อ
เออพี่คนใดเคยกินบอกเนี่ยเลยทุกคนเอิ้นคือกันบ่บุ
เด้ข้อยเคยกิน
แม่เหรียญเพิ่นเอิ้นลิ้นปี่เพิ่นก็เลยเอิ้นนำเพิ่น
ข้อยสิกินผักกระถินพู้นแหล้วข้อยเคยกิน <laughs> ผักกระถินอุ้ยว่ามันลงไหค่ะบ่วะคือบ่มาบัวบัวอยู่
แต่ก่อนนี้ในไร่นามันมีผักผักขะแยงนั่นหนึ่งแล้วผักโหบเห็บที่น้องเอิ้นน่ะ
อืม
แถวนี้ก็แต่ก่อนหลาย ก็นั่นแหละ การมาของยาฆ่าหญ้ารอบนั้นแหละ <laughs> ได้ผลอีหลี หมด ผักกะแยงก็บ่มีกินทุกคน
ข้อยเห็นกกหนึ่งนะฮะ
ได้ผลอีหลี ยาเพิ่นได้ผลอีหลี
เฮ้ยแววปลาดุก
พอมายุคนี้ ยุคที่พี่มาอยู่ก็เลยบ่ให้เพิ่นใช้
อืม ปลาดุก พอดีมักกินหางมันปลาดุก หางปลาดุก มันกำลังมันพี่น้องปลา เขาไม่ปลามันค่ะเจ้าวัน เขาอยากขายยังวะ
อืม ซุมื้อนี้มาอยู่ไร่อยู่นาก็ แต่ก่อนแม่ใหญ่เหรียญเลี้ยงหลานจะอยู่เทพเด้เพิ่นน่ะ
หึ
ไอติมผ่านนี่บ่รอดจักคันเลยเอิ้นทันเสย หลังหลังไอติมจอดเอิ้นเอา
<laughs> เขาจะเคยจะขาย
<laughs> นาเรามันอยู่ในระยะที่
จ้ะแซ่บอีหลีพี่น้อง
<laughs>
คลิปนี้เราก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเราก็กินข้าวต่อ
มันเข้าอีกจักหน่อยเราก็
เอามาให้อีแม่ไป
เราเอาเบ็ดมาอยู่เราสิใส่ไว้บ่
เออ ฝนตกแล้วมัน
แต่ว่าถ้าเราใส่ไว้มันบ่แม่นหยังดอกมันใส่ยามวันน่ะ ปลาน้อยมันหลายปลาซิวปลาเข็งน้อย ร่อนไวไว ขนาดมื้อนั้นมาใส่ค่ำค่ำก็ยังร่อนไว
ฝนตกอีกมื้อนี้มันจั่งซี้
แต่ว่าสมัยพี่น้อยน้อยนะ ตอนหัวค่ำนี่ก็สิไปใส่เหยื่อขี้กระเดือนไว้ บัดตอนเอามายามยามคืนน่ะไต่เขียดมาตั้งแต่พู้น คราวเดียวย่างมาบ่ทันได้สุดหม้องใดซ้ำ พอแล้วนะ
อืม
เขียดสามสิบสี่สิบตัวคิดว่าเฮ้ยพอแล้ว ไต่มาคราวเดียว เอาไปเปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียด ซุมื้อนี้โอ้ เขียดก็ ไปนำยาฆ่าหญ้าหมดเรียบร้อยทุกคน
พี่น้องคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ
อืม
มายามลุ่มก็ได้มานอยู่นะจ๊ะมื้อนี้แล้วรุ่นมื้ออื่นมื้อมันล่มนะจากเห็นมื้อมันล่มนะ
อืม
ว่ามันสิเขาหลายบ่
อืม
บางคน เอฟ ซี ก็จะว่าเขาเป็นล้นให้แม่นอีหลีบ่พี่น้อง
อาการ
หรือว่าบอลเขาจะปลาเขาจะหลายบ่
ปลา มันอยู่นำปลานำ แต่ว่าปลาเราปีนี้โอเคอยู่ แต่ว่ามันโตบ่ค่อยใหญ่คือ คือเห็นนี่แหละแต่ว่ามันก็พอกินแซ่บพร้อม <laughs> เด้อ
อืม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง
<coughs>
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง สบายดีพบกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ